ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2566 ครับ วันที่ 6 ตุลาคมนี้จะมีการแจกเงินสด 600 บาทบัตรคนจน คุณได้ไหมมาดูกันนะครับสำหรับคนที่มีบัตรคนจนหรือว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในบัตรประชาชนนะครับ จะได้รับเงิน 600 บาทคือเงินอะไร เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ซึ่งจะได้สำหรับคนที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายนปี 2506 นะครับ และจะต้องไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 กันยายน หรือไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ 3 ตุลาคม เงินจะเข้า 600 บาทในวันที่ 6 ตุลาคมนี้นะครับ หากคุณอยู่ในเงื่อนไขนี้รอรับเงินเข้าพร้อมเพย์ได้เลยนะครับ ในบัญชีของคุณที่ไปผูกไว้ แต่หากว่าใครเนี่ยไม่สะดวกผูกบัญชีพร้อมเพย์ของตัวเอง ก็สามารถยื่นความประสงค์นะครับไปผูกเงินนี้กับบัญชีพร้อมเพย์บุคคลอื่นได้ แต่ต้องไปกรอกแบบฟอร์มที่สำนักงานคลัง หากคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้อยู่กลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงินตรงนี้ 600 บาทเคลียร์นะครับวันที่ 6 ตุลาคมนี้ก็อย่าลืมไปเช็คเงินกันนะสำหรับคนที่อยู่ในเงื่อนไขนี้ อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียได้เลยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ